MHESI NEWS สรุปข่าวเด่น อว. ประจำสัปดาห์มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว. ลงพื้นที่จังหวัดสงขลา ก่อนการประชุมครม.สัญจร เตรียมยกระดับทุเรียน ยางพารา ปาล์มน้ำมันให้มีราคาสูงขึ้น ช่วยชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มขึ้น พร้อมยกระดับธุรกิจฮาลาลสู่ตลาดโลกค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.นะคะ ก็ได้มอบนโยบายการขับเคลื่อนงานด้านอววน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ประกอบไปด้วย สงขลา ชุมพร พัทลุง สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นกลุ่มจังหวัดที่มีศักยภาพทางด้านภูมิประเทศสูง เพราะมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ เหมาะแก่การทำการเกษตร การประมง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง ตลอดจนเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงด้านการท่องเที่ยวค่ะ โดยกระทรวงอว.นะคะ ก็ได้นำงานด้านอววน ไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ให้กับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มุ่งสู่เศรษฐกิจมูลค่าสูง ขณะเดียวกันนะคะ ก็ได้มีการยกระดับทรัพยากรบุคคล ให้มีสมรรถนะสูง และมีทักษะแรงงาน เพื่ออนาคตในภาคการผลิต 4 สาขาหลักได้แก่ 1. ภาคเกษตรกรรม 2. ภาคการท่องเที่ยว 3. ภาคสังคม และ 4. ภาคอุตสาหกรรมค่ะ ที่สำคัญนะคะ กระทรวงอว.ก็จะนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาเสริมสร้างศักยภาพและโอกาส เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและการค้าที่สูงขึ้นให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยการนำองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยในพื้นที่และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอว.นะคะ มาขับเคลื่อนธุรกิจฮาลาลให้ได้มาตรฐานและไม่ขัดต่อบัญญัติของอิสลาม โดยมีการพัฒนาความพร้อมของระบบนิเวศ จัดตั้งศูนย์วิจัยและห้องปฏิบัติการเพื่อธุรกิจฮาลาล พัฒนากำลังคน การเสริมสร้างทักษะ ให้คำปรึกษา Upskill Reskill และ New Skill กำลังคนด้านฮาลาล บ่มเพาะผู้ประกอบการธุรกิจฮาลาลให้ได้มาตรฐาน เพื่อสร้างสรรค์ออกแบบทั้งการผลิตและการบริการด้วยนวัตกรรมสู่ตลาดโลกค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.เปิดเผยว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จในการพัฒนาเซรั่มน้ำยางพาราสู่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ มีสารต้านอัลไซเมอร์และมะเร็ง ป้องกันโรคกระดูกพรุนและโรคเบาหวาน โดยชี้ว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมยางพาราไทย ผลงานกระทรวงอว.สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม มูลค่ารวมกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี เดินหน้าจัดตั้งโรงงานผลิตระดับอุตสาหกรรมตามมาตรฐาน GMP ซึ่งขณะนี้นะคะ กระทรวงอว.โดยอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้ และศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ รวมทั้งภาคเอกชน ได้สนับสนุนให้ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพเซรั่มน้ำยางพารา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พัฒนานวัตกรรมการใช้เซรั่มน้ำยางพารา เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ภาคอุตสาหกรรมและการแพทย์ ซึ่งเป็นการนำเซรั่มน้ำยางพารานะคะ มาผ่านกระบวนการให้ได้สารต้านอัลไซเมอร์และมะเร็ง ป้องกันโรคกระดูกพรุนและโรคเบาหวาน โดยผลิตภัณฑ์นี้นะคะ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์จากเดิมได้ไม่น้อยกว่า 100 เท่า โดยคาดว่าจะสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจแก่ภูมิภาคได้ไม่น้อยกว่า 500 ล้านบาทในปี 2570 ค่ะ อีกทั้งนะคะยังส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมและสิทธิบัตรนานาชาติเกี่ยวกับเทคโนโลยี และสารสกัดที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพมูลค่าสูงจากหลากหลายรายการค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ กระทรวงอว ผนึกกำลังกับกสม ร่วมลงนามความร่วมมือสร้างวัฒนธรรมการเคารพสิทธิมนุษยชน ให้สถาบันอุดมศึกษาเป็นพื้นที่ปลูกฝังและสร้างความตระหนักรู้แก่นิสิตนักศึกษาทุกระดับชั้น ซึ่งปลัดกระทรวงอวนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าเรื่องการเคารพสิทธิมนุษยชนนะคะ เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกหน่วยงานต้องพยายามรณรงค์และปลูกฝังให้บุคลากรในหน่วยงาน โดยเฉพาะหน่วยงานที่สร้างกำลังแรงงาน สร้างพลเมืองที่มีคุณภาพให้กับประเทศ สถาบันอุดมศึกษานะคะ ก็จึงเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการส่งเสริมแล้วก็ปลูกฝังการเคารพสิทธิมนุษยชน ให้กับนิสิตนักศึกษาทุกระดับชั้นค่ะ ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการโดยที่มีแนวทางที่ชัดเจน และสามารถส่งเสริมสนับสนุนวัฒนธรรมการเคารพสิทธิมนุษยชนในสถาบันอุดมศึกษา รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ ในกำกับของกระทรวงอว ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอว จาก MHESI NEWS ค่ะ